Property tour EP นี้เดี๋ยวเราจะพาชมสำนักงานที่ดินบางละมุงจังหวัดชลบุรีสาขาใหม่ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะว่ามีอะไรให้ดูบ้าง สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ตกข่าวเหมือนกันยังไม่รู้ว่าสำนักงานที่ดินบางละมุงสาขาชลบุรี ตอนนี้นะคะ เขาได้ย้ายไปทำการที่สำนักงานที่ดินแห่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2567 นี้เอง เดี๋ยววันนี้การจะพาไปดูนะคะว่าเส้นทางจากสำนักงานที่ดินที่เก่านะคะ ถ้าวันนี้คุณพลาดแล้วก็มาที่นี่แล้วเนี่ยเราจะเดินทางไปที่สำนักงานแห่งใหม่ไปยังไง ตามกันมาเลยค่ะ ถ้าเริ่มต้นจากสำนักงานที่ดินที่เก่านะคะ ก็คือว่าไปจากถนนเทพประสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราออกไปทางถนนเทพประสิทธิ์แล้วก็ไปออกสุขุมวิทกันค่ะ เริ่มต้นจากถนนเทพประสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปสุขุมวิทค่ะ เพื่อนๆตามกันมานะคะสำนักงานที่ดินที่ตั้งใหม่นี้นะคะ ยังไม่มีใน Google Map เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ใครอยากจะไปสำนักงานที่ดินแล้วก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ถ้าเริ่มต้นจากสุขุมวิทตรงนี้นะคะ เราอยู่ตรงปากซอยเทพประสิทธิ์ค่ะ ขับตรงไปอย่างเดียวนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ด้านหน้ากันนะคะก็จะเป็นแยกมอเตอร์เวย์ค่ะ ที่เชื่อมมาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อนๆคนไหนมาจากกรุงเทพและเคยออกจากแยกมอเตอร์เวย์เลี้ยวซ้ายมาเนี่ยเพื่อมาสำนักงานที่ดินพื้นที่บางละมุงสำนักงานเก่านะคะ ให้เปลี่ยนเส้นทางนะคะ เปลี่ยนไปเลี้ยวขวาค่ะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางแหลมฉบังแทนค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเลี้ยวออกมาจากด่านมอเตอร์เวย์เลี้ยวขวาไปจะเห็นปั๊มปตทนะคะ ถ้าเจอปั๊มปตทแสดงว่าเลี้ยวถูกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆขับรถอยู่บนถนนสุขุมวิทแล้วนะคะ อยู่บนสุขุมวิทวิ่งจากพัทยาใต้นะคะ พัทยากลางพัทยาเหนือ ให้วิ่งมุ่งหน้าไปทางแหลมฉบังนะคะ แล้ววิ่งยาวไปเลยค่ะ อีกประมาณ 10 นาทีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาจากกรุงเทพนะคะ การแนะนำว่าเข้าทางแยกกระทิงลายก็ได้นะคะ ถ้ามาจากระยองก็เข้าแยกกระทิงลาย แล้วให้เลี้ยวขวานะคะ เข้าสุขุมวิทมุ่งหน้าไปแหลมฉบังค่ะ ขับมาเกือบถึงแล้วนะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าอยู่บนสุขุมวิทแล้วเจอศูนย์โตโยต้านะคะ แล้วก็เห็นปั๊ม PT ป้ายสีเขียวใหญ่เลยนะคะ อันเนี้ยเตรียมตัวชิดซ้ายตบซ้ายเข้าซอยได้เลยค่ะ ถัดมานิดเดียวจะเจอซอยบางละมุง 2 ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือทางเข้าของสำนักงานที่ดินแห่งใหม่ค่ะ จากปากทางเข้าบางละมุงซอย 2 เข้ามาประมาณ 400 เมตรนะคะ ก็จะเจอสำนักงานที่ดินค่ะใหม่กริบค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าจะสวยไหม ตอนนี้เราก็มาถึงณลานจอดรถของบริเวณสำนักงานที่ดินแห่งใหม่นะคะ ของพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่จอดรถใหม่นะคะ มีที่จอดรถในร่มด้วย แล้วก็รองรับนะคะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการจำนวนหลายร้อยคันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะว่าข้างในนะคะ จะมีอะไรให้ชมบ้าง สำนักงานที่ดินแห่งใหม่วันนี้การภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เพราะว่านอกจากสวยงามทันสมัยแล้วก็กว้างขวางขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวตามกันมาดูเลยค่ะว่ามีอะไรจะอวดเพื่อนๆกันบ้าง เข้ามาถึงด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็น Air Condition ทั้งหมดนะคะ กว้างขวางแล้วก็มีที่พักคอยค่ะ อันดับแรกเมื่อมาถึงนะคะ แนะนำให้กดบัตรคิวก่อนเลยค่ะ เมื่อได้บัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คอยค่ะ รอดูลำดับคิวได้ตามจอทีวีนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่สำนักงานที่ดิน แล้วมีคำถามยังไม่รู้จะเริ่มต้นทำธุรกรรมจากตรงไหนแล้วก็ทางนี้ก็จะมีแผนกประชาสัมพันธ์นะคะ ไว้คอยต้อนรับยินดีให้บริการเพื่อนๆสามารถสอบถามนะคะจัดเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาทำธุรกรรมจริงๆได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักคอยนะคะสำหรับทำธุรกรรมต่างๆ ก็จะมีฝ่ายทะเบียนนะคะ สามารถที่จะกดบัตรคิวแล้วก็เข้ามานั่งรอทำธุรกรรมนะคะ เมื่อทำธุรกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นไปชำระเงินนะคะ แล้วค่อยลงมารับเอกสารด้านล่างอีกทีค่ะ สำหรับฝ่ายทะเบียนนะคะ ด้านล่างก็จะมีไว้รองรับสำหรับการจดทะเบียนนิติกรรมนะคะ ต่างๆที่เกี่ยวกับที่ดินนะคะ อาคารชุดต่างๆ แล้วก็บ้านค่ะ ส่วนการรังวัดจัดสรรนะคะ แบ่งแยกก็จะต้องขึ้นไปด้านบนค่ะ เดี๋ยวกันพาไปดูกันค่ะว่าทางนี้ก็มีห้องถ่ายเอกสารไว้ระวังตามมาเลยค่ะ สำนักงานที่ดินแห่งใหม่นี้กว้างมากนะคะ นอกจากจะเป็นที่ถ่ายเอกสารแล้ว ก็ยังมีที่พักรออีกหนึ่งจุดนะคะ ที่สามารถมานั่งพักผ่อนได้ค่ะ ปกติในการทำธุรกรรมที่สำนักงานที่ดินทุกที่นะคะ เมื่อเราจดทะเบียนนิติกรรมแล้วเราต้องชำระค่าบริการหรือว่าค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ ที่สำนักงานที่ดินบางละมุงนะคะ จะอยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ที่ใหม่มีลิฟต์ให้ใช้บริการแล้วนะคะ ที่ชั้น 2 ก็เป็นพื้นที่สำหรับการชำระค่าบริการค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ปัจจุบันสามารถสแกน QR นะคะ แล้วก็จ่ายผ่านแอปธนาคารไม่ต้องเตรียมเงินสดมาแล้วค่ะ ข้างๆแผนกการงานการเงินและการบัญชีนะคะ ก็จะมีห้องประชุมใหญ่นะคะ ตามมาดูเลยค่ะ อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่เป็นพื้นที่หวงห้ามนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆแอบมาดูค่ะ ก็คือห้องประชุมของสำนักงานที่ดินเขตบางละมุงค่ะ ที่ชั้น 2 นะคะ นอกจากจะมีพื้นที่ของฝ่ายบัญชีและการเงิน แล้วก็มีห้องประชุมใหญ่นะคะ ก็ยังเป็นพื้นที่ของฝ่ายอำนวยการ แล้วก็ห้องของเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเจอเจ้าแล้วก็แอบกระซิบค่ะ ต้องขึ้นมาชั้น 2 นะคะ เสร็จจากแผนกการเงินแล้ว เดี๋ยวตามไปต่อที่แผนกช่างรังวัดกันเลยค่ะ อีกหนึ่งแผนกที่การมาเยี่ยมเยียนบ่อยมากนะคะ ในฐานะนายหน้าก็คือแผนกรังวัดที่ดินตามมาเลยค่ะ ฝ่ายรังวัดที่ดินนะคะ บริการงานรังวัดมีอะไรให้บริการบ้างก็อย่างเช่นถ้าวันนี้เพื่อนๆนะคะ อยากจะรังวัดสอบเขตที่ดินของตัวเองนะคะ แล้วก็ยืนยันหลักเขตกับพื้นที่ข้างเคียงนะคะ รวมถึงนะคะมีการบริการแบ่งแยกที่ดินนะคะ ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆต้องการที่จะแบ่งแยกที่ดินออกมาเป็นแปลงๆนะคะ ก็ควรจะรังวัดสอบเขตให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เมื่อยื่นคำขอร้องรังวัดเรียบร้อยชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ก็นัดหมายรังวัดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปชี้ยืนยันหลักหมุดรังวัดให้ค่ะ นอกจากที่จอดรถที่สะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางนะคะสำหรับพื้นที่จอดรถกว้างๆแบบนี้เนี่ยก็ยังมีที่สำหรับผู้พิการนะคะ ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีทางรถเข็นให้กับผู้พิการด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาใช้บริการที่นี่และมีต้องใช้วีลแชร์แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สามารถเข็นยาวจากตรงนี้นะคะ เข้าไปถึงสำนักงานได้เลยค่ะ ตอนนี้กันก็มายืนอยู่หน้าอาคารที่พักประชาชนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดกว้างขวางมากๆเลย แล้วก็มีพื้นที่ขายอาหารอยู่ในนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปใช้บริการด้านในนะคะ ก็เข้ามานั่งพักคอยที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยพื้นที่ตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นพื้นที่พักคอยสำหรับบริการประชาชนทั่วไปแล้ว ก็จัดเตรียมไว้นะคะสำหรับการขายอาหารและก็เครื่องดื่มรองรับสำหรับการบริการประชาชนในอนาคตค่ะ แต่ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในระหว่างปรับปรุงในไม่ช้าเดี๋ยวก็จะเสร็จให้ใช้บริการได้ค่ะ ขอแอบรีวิวทางไปห้องน้ำสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาไกลนะคะ มาถึงปุ๊บสามารถแวะเลี้ยวขวานะคะ ไปห้องน้ำนะคะ อยู่ด้านหลังตัวอาคารก่อนได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ แต่ห้องน้ำที่นี่แอบว้าวนิดนึงนะคะ เพราะว่าบริการทุกระดับประทับใจห้องน้ำสะอาดบริการประชาชน มีครบห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงห้องน้ำผู้พิการ ห้องน้ำคนท้องและห้องน้ำผู้สูงอายุนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายข้างในให้ดูแต่ว่ารับรองค่ะว่าที่นี่มีให้ครบเลยค่ะ ให้ 5 ดาวเลยนะคะ ยกนิ้วโป้งให้เลยสำหรับห้องน้ำของสำนักงานที่ดินแห่งใหม่ค่ะ รับรองว่าไม่มีใครให้มากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ห้องน้ำผู้พิการ ห้องน้ำคนท้อง แล้วก็ห้องน้ำผู้สูงอายุค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Property tour EP นี้ทัวร์สำนักงานที่ดิน รับรองค่ะว่าถูกใจแน่นอน เพราะว่าไม่เคยมีใครพามาทัวร์แบบนี้นะคะ และกันเองก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย ถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากสอบถามเส้นทางหรือว่าอยากที่จะได้รายละเอียดในการที่จะมาสำนักงานที่ดินนะคะ เดี๋ยวกันจะปัก Google Map ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดแล้วตามมาได้เลยค่ะ